ที่ที่หวังดีการทำที่หวังดีไงคะก็คอยแนะนําว่าแบบว่าเอออย่างนี้อย่างนี้นะแล้วก็รัาคาอยากจะได้มีโอกาสแบบคุยกับป้อยไหมหลังจากที่มันเกิดดราม่าหรือกระแสอะไรไม่ไม่ได้คุยทำเราไม่ได้สนิทรู้จักกันส่คนตัอ๋อไม่ไม่ได้สนิทค่ะแต่แตอนเราถ่ายอะไรสมมติเหตุหนึ่งอีพีอย่างเงี้ยเราได้มีคุยจับป้อยได้ไปคุยนอกรอบมาก่อนที่จะเกิดปัญหาว่าเขาเลิกกันเราเคยเจอป้อยไหมเคยเจอตอนไปร่วมงานถ่ายตลกของฉันแต่ว่าคือร่วมงานปกติใช่ค่ะ แต่เรายืนยันได้ว่ากับพีนิกกี้คือตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ความสาคัญก็คือเป็นใน,นสถานะไม่มีอะไรเลยคมันมีอะไรไม่ได้เลยคะ่ะถ้าคือแบบเหมือนแบบว่าใครที่แบบคอยติดตามตั้งแต่ต้นจนจบอะไรเงี้ยตอนจบ,บดูก็คือจะรู้ว่าแบบไม่ไม่มีอะไรแล้วก็ แล้วก็คลิปที่นุ่นแบบถ่ายแกล้งไก่พี่นิกกี้ก็คือพี่คนที่พี่นิกกี้อ่ะคุยโทรศัพท์ด้วยก็คือคนคุยหนู็คือไปตามไปดูที่ตะกองตลอดก็คือมันจะไม่มันไม่มีอะไรเลยอย่างพอเราไม่ได้ออกมาพูดแต่พอเราไม่ได้ออกมาพูดอะไรคนก็มองว่าเราทําให้คู่เขาเลิกกันตรงนี้เราเครียดหรือว่าเราเสียเหมือนชาวเน็ตตัดสินไปแล้วว่านุ่นคือที่ผ่านมาคตัดสินจะติดตัเข็ดนะคะที่ความจริงมันอาจจะไม่ใช่คือมันเรียกว่ามัน เราไม่เราคอนโทรคนอื่นไม่ได้เราไม่สามารถคอนโทรความคิดใครได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูก็เข้าใจว่าแบบทุกคนนะ่ะมันมันมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกาันแล้วก็ทุกคนเป็นมนุษย์มีมีอารมณ์รักโลภโลกรธหลงเป็นเรื่องปกติคือเราคนเรามอกับมองกลับมาแล้วเรามีสติในการมองกลับไปก็คือว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะมันมันก็เป็นอารมณ์ของมนุษย์อันนี้คุณมันใจรี่ไหม ก็จะถึงวันนี้พี่เขาไม่ออกมาเชียร์ให้เราเลยอ่ะหนูหนูเข้าใจว่าเขาแบบกําลังรออยู่แล้วหนูก็เชียร์เขาตลอดเป็นกำลังใจให้ตลอดว่าเออคนเรารู้ว่าพี่เรารักคนนี้จริงเออเรารู้ตลอดแล้วเขามาขอโทษจะมาไม่เราเขาจะกำลังใจล้นมือค่ะบล็อกอไม่เพื่อ้พี่นิกกี้ได้มาขอโทษเราหรือว่ามาเอออะไรกับเรีค่ะมีมีค่ะว่าแบบว่าเอ้ยแบบว่า ขอโทษนะน้องน้องโดนทัวลงเลยอะไรเงี้ยกวไม่เป็นไรพี่เพราะว่าเราไม่ได้แบบผลงานที่เราทําออกไปเราไม่ได้แบบคิดร้ายกับใครหรือเราไม่ได้แบบมีเจตนาว่าเราแบบจะไปทิ่มแทงใครเราเจตนาคือเราอยากให้คนดูมีความสุขอยากให้เอฟซที่ดูมีความสุขแล้วก็อยากให้ได้ทุกคนมีรอยยิ้มเราไม่ได้แบบออกไปแบบให้ทุกคนแบบไปทําร้ายใครเนี่ยค่ะหลัง <คน S 1> จาออกไปจากนี้เราจะต้องดรอปความแบบเล่นเล่นจริงของเราลงหน่อยไ,มไ,ไหมหรือยังไง หรือว่าเดี๋ยวหรือว่าเดี๋ยวมันผิดคอนเซ็ปต์เราจริงๆอะหนูเป็นแต่กับช่องวินิกกี้นะเพราะว่าแบบว่าหนูไม่ได้คือตัวตนหนูปกติอะหนูก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นในชีวิตจริงในชีวิตจริงหนูก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะแล้วถ้ามีคุยกับวินิกกี้เลยว่าเราจะไอคุยกับพี่ก้อยเพื่อไปสอบเข้าใจครับเพราะมันจะมีประเด็นหนึ่งว่าเพื่อนพี่ก้อยพูดว่ามีเพื่อนผู้หญิงมีพ่ผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่อยากพูดถึงอะไรเงี้ยเราอยากคุยกับพี่ก้อยไหมคือเขาเคยบอกเราแล้วว่าไม่ใช่เรา ราก็เลยเราก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรเลยค่ะกับเพื่อนของเขาละค่ะติ้อเป็นใจเลยเลยนะเพื่อนเพื่อนด้อยอะไม่ด้อยมาแบบว่ามามันเป็นมันเป็นสิทธิ์ของเขาหนูรู้สึกว่ามันเป็นสิทธิ์ของเขาแล้วก็มันก็อย่างที่บอกว่าเราคอนโทรลความคิดเห็นใครไม่ได้เก็มีสิทธิที่จะแสดงออกมาอย่างเงี้ยค่ะเมื่อหนูก็เลยไมีเจอหนักแบบครั้งแรกของการแบบโดนหนักขนาดนี้หนูไปวัดอะหนูสวดมนต์ปกติแบบ ูส่วนนโมเลยไป9จบเลยจากสามจบหนูรู้ตัวอีกทีจบที่9แล้วแล้วหนูก็แล้วหนูก็พูดมาเร้ดูเราดูที่ผมพระด้วยนะเราพระก็เต็มกระเป๋าก็หนูเพิ่งไปหลอกพระมันแล้วมาแจกก็เลยก็เลยนิมนต์ท่านมานิมนต์ท่านมาเลยวันนี้คุณปากถี่คนที่ติดตามข่าวแล้วกันวันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเราแบบนี้เครียร์จริงๆจังๆอะไรเงี้ยได้ระดับน้อยคนที่ติดตามข่าวคนที่เข้าใจเราติดไปแล้วมนุษย์มันดื้อข่าอะไรก็รู้สึกว่า หนูแบบไม่สามารถคอนโทรลความคิดของแบบแต่ละคนได้ก็แต่ว่าในชีวิตจริงอ่ะเราแบบเราเป็นยังไงเรารู้คนที่ทํางานรู้คนรอบข้างรู้นะคะก็แค่นี้หนูก็บบแล้วหนูก็มีแฟนหนูอยู่แล้วใช่ไหมมีคนดูแล้วคนดูเขาถามไหมกับเรื่องราวที่มันหนักหน่สองสามอาทิตย์ที่ผ่านมาเขาเข้าใจเพราะว่าเขาก็อยู่ตั้งแต่แบบตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตอนแบบตั้งแต่ต้นไปถ่ายงานอะไรเงี้ย เรแาเรามอาแบบแก้ม <lien> ิิกี้หรืออะไรอย่าเ้ขาไม่หึงเขา่งเขาเข้าใจเขาเข้าใจว่าเป็นงานเป็นทุกอย่างอะไรอย่างที่แบบพอมอะไรนะจัที่ไมคิคี้ไมล่ีเคยเจอกันค่ะเคยเจอกันที่กองที่เป็นค่อะไรอย่างที่แบบครอบครัวมาถามเราว่าแบบเรื่องเราเป็นยังไงอย่างเงี้ยครอบครัวมีแบบอยากให้เราแบบทํื่องทำงนครอบครัวคือส่วนใหญ่เขาก็จะให้กําลังใจแล้วก็ไม่ไม่แบบมาถามมาถามแบบจี้เราเพราะว่าเขาเรู้ว่าเราเหมือนแบบมีปมนะ คุยสงสารเรื่องราที่มันเกิดขึ้นเราอยากจะพูดอะไรก่อนอธิบายอารมณ์ตางกันรูก็รู้สึกว่าต,ตอนนี้มันมันเหมือนแบบว่ามันมันจบแล้วหรือเปล่าก็ <c oughs> คือเราแบบมบุกออนเนีทํทำงานต่อนี่นะค่ะก็มีคือใครจะคิดอะไรกับเราเนี่ยเราแบบไม่สามารถที่จะไปคนบค,ค,คุมความคิดของเขาได้คือมันเป็นสิทธิของเขาแล้วก็เป็นความคิดเห็นของเขา่เงี้ยคือเราเราไม่สามารถตามใจคน ความรู้สึกงงแบบมันมีกระแสครับแลแบบลัวมาลงเราเราสบบยังไงบ้างตอนแรกหนูงงนะหนูงงว่าอุ้ยมันเกิดอะไรขึ้นหรือแบบอยู่ๆก็แบบว่าอุ้ยมีคนมาเม้นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะตอนแรกที่รู้ข่าวมีคนโทรมาอะไรเงี้ยแบบอุ้ยมีคนแบบปั่นทวิตเตอร์อยู่นะจะตกใจนะอะไรเงี้ยเราก็ยังแบบเออหรอเราก็ไม่สนใจแล้วนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่เออว่านั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่งง แล้วพอกระแสมันแรงขึ้นเรื่อยคนเข้ามาด่ายังคือยัอรตอนนั้นเราคิดว่าตอนตอนแรกอะตอนแรกหนูก็คือเหมือนหนูเคยเห็นดราม่าอื่นอย่างเงี้ยแบบว่าหรือแบบข่าวอื่นเนี้ยค่ะหนูก็นึกว่าแบบเอ้ยมันคงเป็นคงเป็นวัฏจักรหรือเปล่าคงเป็นแบบเอ้ยเรื่องปกติที่แบบใช่คงแบบเอ้ยคนเขาแบบโยงมาแล้วก็แบบเป็นวัฏจักรอะไรเงี้ยแบบเออแบบให้ให้ให้แบบ บทนางร้ายเออรา <c oughs> ก็เราก็เราก็งงๆอยู่แล้วก็คิดเราก็ยังไม่คิดอะไรจนแบบที่บ้านเราโทรมาอาโทรมาแล้วแบบว่าจุดที่แบบเราเรารู้สึกว่าเราแบบอ,ออกมาพูดหกกน่อยละกันอะไรเงี้ยค่ะก็คือที่บ้านโทรมาอาแบบอาโทรมาเราเรารู้สึกว่าเราแคร์คนที่เราแคร์แล้วก็แบบเราแคร์คนที่เรารักเรารู้สึกว่าเออมันมัน เราไม่อยากให้เขาเป็นห่วก็หนูในนี้ยไม่ยังมีคนด่ายอยู่ก็มีแล้วหนูจัดการตัวเองไงมา้งเราไปอ่านคอมเมนต์เลยหรือว่าอะไรยังไงหนูก็รู้สึกว่าคนที่เขาด่าเราเนี่ยมันเป็นความทุกข์ของเขาเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วก็คือเราตัวเราเป็นยังไงเรารู้แล้วก็ยิ่งหนูเอามาทํางานอะไรเงี้ยค่ะ คือเจอคนในวงการด้วยคนที่แบบทํางานเบื้องหลังอะไรเงี้ยเขาก็เขาา้าใจเขาก็รู้ว่าแบบว่า,วาเบื้องหลังเนี่ยคือมันมันไม่ได้มีการซอกต่อซากมันแบบทีมงานแบบ 5, 6, 7, 8, 9, 10เบ,บเยอะไปหมดแล้วก็มีการแบบผ่านทีมผ่านอะไรผ่านแบบหลายสิ่ง ถูกล่าวการทำงานกับกับนิกกี้หน่อยว่าแบบมันจําเป็นต้องถึงเนื้อถึงตัวอย่างที่ชาวเน็ตเขามองว่ามันเกินงามไปอะไรอย่างเงี้ยแต่่ละเเเททปีาอาเราไปอรแบบนี้การได้พูดคุยกันไหมันมีการเตรียมหรือเปล่าเเออออ่่ส่วนของคอนเทนต์เนี่ยก็คือปกติแล้วอ่ะคือนุ่นกับพี่นิกเกียด้วยความที่สนิทกันมานานมากแบบตั้งแต่อยู่แบบจีมเอ็มทีวีอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ผู้จัดการเดียวกันอยู่กันแบบน่าจะ 7-8ปีได้ที่รู้จักกันมาเขาก็จะเห็นเราตั้งแต่แบบที่แบบเล่นซีรีส์ที่แบบเป็นวัยแบบวัยสายอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนแบบว่าเออเขาก็ชวนเราไปออกยูคูวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่นิกกี้ที่แบบให้โอกาสค่ะเขาก็แบบเออเหมือนแบบเอ้ลองแบบเล่นแนวนี้ดูบ้างสิอะไรอย่างเงี้ยเออแบบลองแบบเปลี่ยนลุคดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือคือหนูก็รู้ว่าช่องช่องพี่นิกกี้แบบเป็นเป็นแบบแนวไหนอะไรยังไงเราก็แบบช่วยผลักดันพี่เราเพราะว่าพี่พี่เราเนี่ยก็คือเหมือนแบบว่าคอยแบบ นู่นไปรายการนี้ไหมไปงานนี้ไหมก็คือแบบว่าคือช่วยผลักดันกันคือเป็นพี่น้องกันแบบพี่น้องเลยแล้วหนูก็เรียกพี่นิกกี้ว่าลูกพี่ตลอดเราก็จะเรียกว่าลูกพี่เออพี่ลูกพี่จะเอายังไงลูกพี่บอกมาเดี๋ยวหนูโอเคหนูได้หมดหนูช่วยก็คือว่าช่วยกันผลักดันกันเราต้อเล่นแบบนี้แหละไม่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 คือคือเหมือนแบบว่าคือเหมือนแบบเราช่วยกันผลักดันกันคือเราก็เล่นคือเวลาเราเป็นคนทํางานที่แบบเราจริงจังแล้วเราก็ ทำอะไรอ่ะทําสุดแล้วเราก็เหมือนแบบไม่อยากมาเสียใจตอนหลังว่าทําไมถึงทําไม่สุดหรือแบบทําไมถึงเราทํางานไม่เต็มที่ในส่วนที่เราจะสามารถเต็มที่มันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแพราะพาความเต็มที่มันจะมีความถึงได้ถึงกลัวกันมากตรงนี้เรามีการคุยว่ามันได้แค่ไหนลิมิตต,ตรงไหน,นเ,รเราเราก็แบบก่อนเวลาเล่นอะ่ะเราก็จะแบบเฮ้ยขอ,ข,อข,อขออนุญาตนะคะก็คือแบบแบบว่ามึง,ม,ง,ม,ง <laughs> แบบมึงขอมายังเราก็แบบมึงขอมายัง ลูกพี่บูมเล่นได้นะนี่หมายถึงว่าใกล้มาแล้วหรือยังล้วเขาตอบมาว่าเขาบอกว่าเขาเข้าใจเพราะว่าเหมือนแบบว่าเหมือนแบบเขาทำทุทุกเหมือนการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ่งสิ่งที่ที่เราทำเหมือนคนเขามองว่ามันมันเกินมันเกินลิมิตไปหน่อยตัว really haha. ตัวเราแบบรู้สึกร <me> ู้สึกอย่างไรหรือว่าเราโอเคได้แค่นั้นลิมิตเราได้เท่านั้นหรือคือถ้าถามว่าความรู้สึกตอนนี้หนูรู้สึกว่ามันยอกลมันเป็นเรื่องที่มันทำไปเลี้วแล้วมันก็แก้อะไรไม่ได้แล้วมันก็ ก็ะอกไปแล้วอะค,าค <c oughs> ่ะก็หนูก็หนูก็ไม่ใช่ว่าหนูไม่ไม่รับฟังเลยหนูก็มีคนที่เข้ามาแนะนำเหมือนแบบมีปมมีปมในเรื่องแบบเราโดนเคยโดนบูลลี่ตั้งแต่เด็กเนาะแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องเสียงอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนแบบความรู้สึกตอนที่แบบคนแบบท้าทหงเรามันก็เลยเหมือนแบบเหมือนเรารู้สึกเหมือนเราโดนลุมแล้วก็แบบ เหมือนความรู้สึกนั้นอะมันย้อนกลับมาในในตอนนั้นที่ทำให้เรารู้สึกใช่แล้วเรารู้สึกว่ามันมันเป็นความรู้สึกเดิมแบบนี้อีกแล้วหรอที่เราเราต้องเราต้องเจอแบบนี้อีกแล้วหรออย่างเงี้ยตัวจ้าฟองไทยนี่อันนู้นกับภาพที่เราโพสล่าสุดอ่ก่อนหน้านี้ที่คุณบอกภาให้ให้คุณเข้าใจ แฟนเขาแบบจับตามองแบบภาพนั้น,นเป็นพิเศษตัองเตยจัองมาให้ใจพอดีเออมันดีมันดีพอดีจริงๆอ่ะวันนั้นน่ะเอ่อคุยกับทีมทีมที่แบบปกติจะมีแกงข้าบูนกันอยู่แล้วคือเรารอะไปหล่อพระแต่ก่อนไปหล่อพระเราจะแวะให้อาหารมาอที่เกาะเกาะสุนารค่ะที่นครปฐมค่ะและ้วก็แวะ ให้วัดแบบนั้นซึ่งมันแบบมันแทนมันหมดอยู่แล้วแล้วก็ทุกอย่างมันก็รันมาแบบแบบเรียกว่าอะไรอะจังหวะนรกหรอแต่ว่าเราก็เราคือเป็นเราเป็นเราเราไม่ได้แบบว่ามีเรื่องแล้วเราไปทำบุญนะคือเราเป็นคนทำบุญมาตั้งแต่แต่ไหนอยู่แล้วไงก็เห็นต่าางๆที่มะก็เห็นบ้างป่ะไม่ได้เกี่ยิงหรืออะไรับไม่ไม่จะฟ้องใครที่แบบมาคอมเมนต์อะ มีทีมหลังบ้านคอยแบบเก็บข้อมูลเลยมีทีมหลังบ้านเก็บข้อมูลค่ะแต่ว่าใจเราอะเราก็รู้สึกว่าเออรู้สึกว่าด้วยความที่เราเป็นคนใจดีแล้วเราแบบไม่เคยโกรธใครแล้วก็ไม่เคยอคติกับใครอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราเรายกโทษให้ไม่ต้องมาขอโทษเรานะอะไรอย่างเงี้ย แล้วจากนี้ไปจะไม่ออกรายการอีกมไหมออกรายการใค่ะมีกี้อีดีพิเศษนั่งรถบนคุณเ่เบรกเบรกเอาห้หมจะไปออกันไปด่ามันหน่อยเอาเาว่าอยีมโอโอเคค่ะเต็มมือเลยค่ะ